สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะต้อนรับกับเทศกาลสงกรานต์นะคะ ปีใหม่ไทยอย่างนี้นะคะ วันนี้นะคะก็มาพร้อมกับ Toyota Crown ในรุ่น RS Advanced นะคะ เป็นตัวท็อปสุดเลยกับสีสวยๆนะคะ จี๊ดๆแบบนี้เลยเข้ากับเทศกาลนะคะ ได้แก่สีส้มดำแบบนี้ค่ะ two-tone ตอนนี้นะคะเรามีราคาพิเศษในราคาเพียง 2,990,000 บาทเท่านั้นเองค่ะ ถ้าเกิดท่านใดสนใจนะคะ ตอนนี้นะคะรถพร้อมส่งมอบทันเที่ยวสงกรานต์ได้เลยค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูนะคะสำหรับรุ่น RS Advanced นะคะ จะมีฟังก์ชันออปชันอะไรกันบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ
ฟ้าสงกรานต์กันครับพี่ปะไร เอาเชิญน้องขึ้นวิมานรับฟ้าสงกรานต์กัน
มาในส่วนของภายในนะคะสำหรับตัว Toyota Crown นะคะ ในรุ่น RS Advanced ตัวนี้นะคะ จะเป็นตัวท็อปเลย ภายในก็โอ่โถงนั่งสบายมากๆ สมกับความเป็นมงกุฎของ crossover สำหรับ Toyota Crown เลย เบาะนะคะนั่งสบายเกียร์นะคะ ก็ smooth มากๆเลย เพราะว่าเป็นเกียร์ไฟฟ้าแล้ว มีระบบนะคะ Heads Up Display ทำให้เรานะไม่ต้องละสายตาจากถนนได้เลยค่ะ ทำให้เราเวลาเราขับนะคะ safety มากๆเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทางผู้ขับขี่นะคะ หรือว่าผู้โดยสารนะคะ ก็นั่งสะดวกสบายมากๆเลยสำหรับตัว Crown คันนี้
มาสิถ้าต้องการสำเริงสำราญกันเป็นคู่คู่ไป
ถ้าเกิดท่านใดสนใจนะคะคันนี้นะคะ ก็ก้อยเป็นรุ่นที่ก้อยแนะนำมากๆเลยนะคะ ฟังก์ชันการใช้งานนะคะ แล้วก็ราคาพิเศษมากๆเลยสำหรับช่วงนี้ค่ะ ถ้าเกิดว่าสนใจก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามนะคะ ให้ก้อยส่งรายละเอียดเพิ่มเติมทางไลน์ได้เช่นเคยค่ะ แล้วพบกันนะคะ นัดมาดูรถตัวจริงได้เลยนะคะ
นางฟ้ามาไกล มาเย้ายวนให้หลง